ครับพี่น้องครับผมขี่รถผ่านมาแถวดงระแนงครับระหว่างยางตลาดมาบ้านหนองกุงเนาะพอเนาะ อีกบ่กิโลละมั้งที่สิฮอดหนองกุงกันบ่ บ่เกิน2 กิโลนะครับผมแวะเติมน้ำมันก็เลยเอาน้ำให้พอเอา
ไม่เป็นไรครับ
<laughs> มีน้ำบ่ล่ะมีน้ำกินบ่ล่ะ
มีครับเอาเดี๋ยวฟ้าครับ
เอาเดี๋ยวพอมันหนักแม่นบ่
ครับครับครับ
ครับโอ้เดี๋ยวคุยกับพ่อเหรียญจังหน่อยนึงครับเพิ่นเป็นฮ้อยเลี้ยงงัว เพิ่งครับโอ้มาแต่เช้าเลยบ่
ก็เศร้าอยู่ครับ
ปาดเอาไป อันเพิ่นเอื้อนแถวนี้ว่าจากไหนนี่ฮ้อยหยังนี่
โอ้เอิ้นผมบ่
ครับ
เอิ้นเป็นหงวนครับเอิ้นเป็นหงวน
งวนสงวนบ่
ครับ
อ๋อพ่อหงวนเนาะ
ครับ
พ่อหงวนอยู่บ้านไหนครับ
มันต้องกุ้งเข้าเลยแหละครับ
อ๋ออยู่ตรงนี้บ่
ครับ
อ๋ออันนี้ทีมงานบ่ครับผม
ครับทีมงาน
อันนี้ซื้อหยังนี่ <laughs> ซื้อหยังนี่ครับ
ซื้อบักซ่านครับ
บักซ่านบ่
<laughs>
<laughs> คือซื้อคือคนนะครับ
ท่าน
โอ
มาเลี้ยงวัว้
สุดยอดพ่อหงวนเนาะพ่อหงวนจักขวบจักปีแล้วปีนี้
โอ้10 56 10 56แล้วครับ
56แล้วบ่แต่ว่านี่ครับเพิ่นแข็งแรงออกมาแต่เช้าเลยมืดมือเลยบ่เฮา
บัวครับได้กลับแล้ว
อ๋อผมถามได้บ่มันเป็นวิถีไหมพอ
อ๋อ
แล้ววันนี้ผมเห็นแล้วเอา ไปย่างไปได้บ่จังหน่อยนึงไปเรียนจังหน่อยนึงครับมีอย่างแน่ในกระเป๋าอะครับ
ได้ ครับ มีน้ำมีข้าว
มีข้าวต้องกินเที่ยงนะมันบ่
เลย ครับ
มื้อนี้ห่ออย่างมากเหรอครับ
โอ้หัวหมองปลาแดกกับอันใดล่ะ <laughs>
<laughs> ห่อปลาแดกบ่
ปลาแดกบอง
กับหยังล่ะ
กับมัน ปลาทู
ปลาทู
ครับ
กินง่ายเนาะครับเนาะ นี่ครับ
กินแต่ว่า
มีแนวด้วยครับเพิ่นมีเสียมหน่อยอันนึงอันนี้เอาไปยังครับนี่
โอ้ยซับผัก ซับอันผักซักหนังมัน
เอาเมื่อน้ำเหมือนบ่ อันนี้คือกระเป๋าเงินล้านเหมือนบ่ครับนี่อยู่ในแอวนี่ เห็นบ่
บ่นะครับพ่อ
ครับพ่อหงวนผมย่างไปเหรียญตัวหน่อยนึงครับหมาบ่ให้นะมั้งเนาะบักซ่านนะ
บ่
ครับผมอยากเล่น
ไป
มองนี้ซื้อบ่รบกวนงัวพอดอกครับผมอยากให้พี่น้องไปเบิ่งงัว นะครับงัวเลี้ยงแบบบ้านๆเลยนี่ บ่ได้แสดงว่าอยู่บ้านพ่อบ่มี แปลงหญ้าแม่นบ่
บ่เลี้ยงธรรมชาติ
อ๋อเลี้ยงธรรมชาติครับส่วนหลายก็สิเป็นงัวพื้นบ้านเฮาบ่ส่วนหนึงบ่ครับ
เป็นบ้าน
พื้นบ้านส่วนหนึงแล้วผมเห็นมีบามันนำเด้นี่
แม่นว่าส่วนมากเดี๋ยวมันจะพาว่ามัน
มีลูกกระทบนำ
แม่น
เห็นบ่เอาอยู่แถวๆนี้ก็ได้ครับผมสิบ่ให้เพิ่นตื่นครับเพราะว่า ตอนนี้ก็ มันก็สิฮ้อนจะหน่อยนึงเนาะ
มันก็ยิ้มหงาเดี๋ยวมันก็นอนซื่อ
เพราะงวนมีจักโตครับนี่
เดี๋ยว16ตัวว่ะ
16โตเนาะครับเนาะจำได้หมดบ่ล่ะ
หน่อยว่า โอ้กะหามันน่ะก็จำบ่ได้บ่ได้ได้แน่บ่ได้แน่ล่ะ
เห็นบ่จำได้อยู่เลยนะโอ้งัวเพิ่นเนี่ยครับผมเป็นงัวแม่จักโตครับนี่
ห้วยแม่ หลายตัวอยู่เด้
นี่ครับผมอยู่ไอ้เพิ่นว่าดงระแนงบ่ซั่นว่า นะครับมองออกมาจากยางตลาดเนาะโรงเรียนอหย่างเนาะโรงเรียนมัธยมไหมครับทะลุมานะครับโอ้สุขภาพดีอยู่เด้นี่
มันสิ
ใส่ได้อยู่ใส่ได้อยู่
มันเป็นหกดูดหยางน้อยมันอ้วนจังน้อย
เมื่อกี้ก็เมื่อแล้วช่วงไอ้ มันฮ้อนๆเมื่อกี้เด้อครับบ่มีหยังกินเด้ครับ
แม่
เฮ็ดจังไดครับ
มันก็มาเลี้ยงหม้องใดมีหญ้าก็ไล่ไปธรรมชาติของมันแม่น
ตามอัตภาพ อันนี้แสดงว่าตึงขึ้นแล้วมันบ่นี่เห็นแล้วมันบ่
ตึงกันแล้วจึงเอาเฟี้ยงแหน่หาแก่เฟี้ยงละรถละใด
อ๋อมี
ฟังมาหยัง
เฟืองให้ยามแลงบ่ โยนให้ยามบ่ายยามแลงมันบ่ครับเดี๋ยวก็สิเมื่อแล้วบ่นี่
แม่น เดี๋ยวก็จะกลับแล้ว
อัน
ลุกขึ้นก็กลับแล้ว
จากนี้ กลับบ้านนี่ไกลบ่ครับนี่
ประมา
ยัง
ณ2 กิโลเลยล่ะ
2 กิโลแสดงว่ามันก็เมื่อมันก็เล่มของมันเอง อ๋อ
ประมาณ2 กิโล
ครับ
กลัวกับบ่หลายดอกที่เดี๋ยวเบิ่งประมาณว่า
ครับ พ่อหงวนมีครอบครัวมีหยังบ่ล่ะครับ
มีครับ
มีบ่อันนี้คือแม่นอาชีพหลักเขาเลยแม่นบ่นี่
อันโอ้ยตอนแรกก็เฮ็ดมาเฮ็ดเสริมๆไปกับอยู่บ้านแต่ก่อนมันเลี้ยงกุ้งเนาะเลี้ยงกุ้งอยู่ข้างเขื่อน
อืม
ว่าที่นี่มันก็เลยติดมือมาว่าเลี้ยงกุ้งมันสำบายก็เลยเลี้ยงน้ำสากุ้งสาก่อยไปมันเลยแพ้มากเพราะกันว่าขายนี้มันแพ้30เลย
บ่โอ้แสดงว่าก็ทยอยขายอยู่
ขายออกไปแล้วว่าที่นี่มันก็เลยงวดเดี๋ยวนี้งวดถือหลายก็เลยบ่เป็นขายเลย
ตอนนี้ยังอย่าเผาก้อนแม่นบ่ครับอ๋อพ่อหงวนเพิ่นยังบ่ขายเด้ครับแต่ก็ถ้ามันราคาดีดขึ้นมาจักหน่อยก็สิปล่อยเยอะเนาะ
งด แม่น
เพราะว่า
เดี๋ยวนี้บ่ขายก็บ่คุ้ม
เหมือนกับว่ามันเป็นภาระเฮานำเนาะ
แม่น
แสดงว่าถ้าบ่ขายนี่30เลยแม่นบ่นี่ โอ้ครับพี่น้องครับ
ขายว่าแต่พูดจะเกี่ยวเขา พวกคุณก็มันก็พอฟังอยู่
จำ เขาว่าเงินออมมันเนาะเงินออมยางได้ ครับเงินออมยางได้มาซุมื้อเลยบ่
ซุมื้อนะครับมือมันเปลี่ยนเลย้
โอ สุดยอดเลยเอาลูกเด้ครับ
ลูกก็ไป
เฮียน
เลี้ยงงัวมันบ่เลี้ยงมันเลี้ยงควายอยู่บ้าน
อ๋อบ่มีควายอีกกลุ่มนึงบ่ครับ
มีควาย
เป็นควายงามนะเพื่อนบ่ล่ะครับ
อยากได้ โอ้ยก็ว่างามแล้วมันหั้งบ่ ส่ำใดดอกเลียวเบิ่งราคามันถูกกว่า
อยู่หลายบ่ครับอยู่บ้าน
โอ้ยมีสองตัวว่ะมีควายงามตัวหนึ่งประมาณตัวหนึ่งล่ะเป็นหมูเป็นตะเบิ่ง
มี อ๋อ
ตัวหนึ่งก็ซื้อมาเสริมเป็นมูลซื่อๆควายบ้าน
ครับ โอ้เริ่มลุกกันได้นี่เดี๋ยวเพิ่นหูเวลาได้นี่
อยากเวลา
เดี๋ยวเพิ่นก็สิเมื่อแล้วครับบัดนี้ช่วงที่ มีราคาดีๆเนี่ย ขายมันบ่ครับ
แม่นครับ
อันได้ขายแพงสุดหลายปานใดครับ
ว่า
ย่ำราคาดีๆ
ตัวน้อยๆรุ่นนี้ก็
ไซส์รุ่นไหนครับ
รุ่นนี้ตัวเอี้ยมันก็ได้ขาย30,000กว่า
ตัวที่ผมตัวแม่เนี่ยมันบ่
36,000 แม่นครับ
โอ้ 30,000กว่าเลยบ่
ก็ได้ 30,000 30,000กว่า
เอาบัดนี้
30,000กว่าถึง40,000นี่ละ
ถึง40,000อ่ะบัดนี้ถ้าผมถามแบบโล้นๆเลยแล้วนี่ณเวลานี่เด้นี่ขายได้เท่าไหร่น่ะตอน
มันสิได้พอหมื่นกว่าบาทพอแล้วได้ 15,000พอแล้ว
บ่
<laughs> มันเป็นขายบ่ได้
มันหายไปนั่นเลยบ่
แม่นครับ
แสดงว่ามันหายไป 60% เลยนะนี่
แม่น
โอ้ตาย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 
แต่งัวเถิกรุ่นนี้ แต่งัวเถิกรุ่นนี้ก็ประมาณ ขายง่ายที่สุดคือ25,000เดี๋ยวนี้บาง 25,000ก็ยังขายบ่ได้
ตัวใดครับตัวใดครับ ตัวใดพ่อหมดตัวใดครับ
นี่ตัวเทียบไปฟังว่า
ตัวกลางเนาะ
แม่นแม่นตัว
นี่ครับพี่น้องตัวนี้ครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่ครับตัวนี้ตัวนี้ตัวกลางเลย
จะได้ 20,000กว่าเดี๋ยวนี้คือประมาณหมื่นกว่าบาทหมื่นก็เกิน15,000นะ
ป๊าดอีหลีบ่พี่น้องนี่เนื้องัวตัวละ15,000ครับตัวกลางนี่
ธรรมดาอยู่25,000
ตาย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 
ปีกายนี่ปีกายได้อยู่ปีกาย
แสดงว่ายังมีความหวังเป็นบ่นี่ครับนี่
ก็เลี้ยงไปทางนั้นมันเป็นค่าเขาก็เลี้ยงไป
หมายถึงว่ามีความหวังว่าเอาจักหน่อยมันก็ขอให้มันขึ้นจักหน่อยเนาะเขาจังปล่อยเนาะ
แม่นแม่นครับแม่น
มีหลายครอบครัวบ่ครับมาเลี้ยงกันนี่
มีอยู่สองสามว่ะ
บอกเพิ่นอยู่ทางไหนล่ะ
เป็นอยู่ด้านพุ่นพุ่น
อ๋อครับผมโชคดีครับมาผ่านมาเห็นพอดี นะครับพุ่นน่ะ อันนี้กระทากินน้ำบ่
บ่
<laughs> ครับโอ้เสียดายครับผมไออันพ่อหงวนเพิ่นบ่มีเบอร์โทรครับพี่น้องครับเพิ่นว่าบ่มีโทรศัพท์เลยบ่
บ่ครับ
บ่แน่เด้ครับว่าถ้าผู้ใดมาเห็นคลิปผมแล้วเพิ่นอยากได้งัวอยากได้หยังเพื่อให้ตืมราคาเนาะ
โอ้
จากหมื่นกว่าๆเราให้20,000สิไหมเอาจังซี่กันแล้วกันเอาถ้าผู้ใดอยากได้งัวอีหลีถ้าผ่านมานี่พ่อหงวนบอกในว่าบ้านอยู่ไสครับเน่ยง่ายๆ
บ้านน้องีกรุงเขาพ่อนอนครับน้องกรุงเขาพ่อนอน
บ้านหนองกุง
น้องกรุงเขาพ่อนอนหมู่เก่าครับ
เขาพนอนหมู่เก้าถามเลย
ถามเลยหูจักเบิดครับ
พ่อหงวนเนี่ยมา
ครับ
บ่แน่ได้ครับพี่น้องครับ เพื่อ คุยกันถือข้องัวเพิ่นมีแต่ตัวแดงๆครับมีเท่าอยู่ตัวเดียวครับเนี่ยหันลูกแหละนะแล้วกำลังเว้าพอดีนะ งัวแม่ อันนี้ลูกใครล่ะนี่โอ้ครับ
แต่ ถูกว่าบ้านๆก็มี ครับ
เอ้าบัดนี้ถามอีกจักหน่อยนึงครับ ย่ามแม่งัวแม่มันขึ้นเด้บัดนี้
ก็ซึ่งทับหลอดก็มีทับโค้มตูน้ำบานก็มี
ให้ไผมาทับให้
มันคือตากูหัวแพงมีแต่ใส่หลอดนี่แหละ
บ่หมอใดครับแถวนี้
หมออยู่มันน้องแสงวันหมอหลาย
ซื้อหยังครับผมซื้อหยัง
มันบ้านน้องแสง
ซื้อหมอหยัง
คือว่าหมอยังว่าลืมซื้อแล้ว
หมอหยังเนาะ <laughs> ใช่บริการตลอดนั่นบ่
โอ้ยลืมซื้อแล้ว แมนครับ
สงสัยสิเป็นลูกศิษย์ผมเลยแหละครับ
บ่
ครับผมก็สอนอยู่มหาลัยกาฬสินธุ์
น้องแสง อ๋อ
ครับลูกศิษย์ผมจบอยู่นี่ก็อยู่แถวๆเนี่ยว่ามันซื้อเอ็กซ์ตร้าซื้อหยังบ่
จะ ว่างคือแต่อย่างว่า
ฮะ
สว่างบ่
บ่แน่ใจครับหมอพจน์กับแม่นครับนี่
หมอพจน์
แม่นบ่คุณได้ยินซื้อยังบ่
เคยยินอยู่
ได้ยินคือ
กับหมออย่างหมออยู่ บ้านมันโคกไหมหมอ เขาเอิ้นหมอ
เอาครับบ่เป็นหยังครับผมเขาได้ถามข่าวๆเนาะว่าจังไดกะผู้ใดที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ พี่น้องครับอยากให้งัวราคาขึ้นอีกเนาะพอเนาะ
แม่นนี่
มันจะได้
นี่คือซื้อมาน้ำลุงนะขนาดที่เขา20,000กว่าบาท21,000
บ่ตัวนี้สวยได้ครับนี่ตัวแม่ อันนี้ได้อะไร 21,000
บ่ซื้อมาเด้
ซื้อมา บัดนี้ก็มาก็บ่ได้ราคานี้แล้วแม่นบ่
บ่
โอ้ครับ16ตัวเดี๋ยวเพิ่นกำลังย่างไปแล้วครับผมเอาพ่องวนครับผมขอบคุณหลายๆครับผมโชคดีนะครับผมเอาน้ำลงมาให้เพิ่น
ขอบคุณครับ <laughs> ครับครับ
ซื้อๆครับผมขอบคุณหลายๆครับเอา ครับเนี่ยครับวิถีชีวิต ไทบ้านในห้อยอีหลีครับเลี้ยงงัวไปกับน้ำตาตกไปว่าซั่นว่าพ่อบอก <laughs> แต่ว่าเพิ่นแข็งแรงเนาะงัวหน่อยเนาะ
แม่นแม่นแข็งแรงดี
เนี่ยใส่เพราะว่าเพิ่นยางกับแม่ตลอดเลยเพิ่นน่ะเนี่ยเพิ่นมีใส่นี่ครับ อันนี้ยานมปุ๊บกะ เพิ่นก็บ่แน่ถ้ามันราคาดีเพิ่นก็สิปล่อยเนาะคือเอาตาม เพื่อว่าตามกำลังเฮานะว่าเฮาสิเลี้ยงได้ส่ำใดนะ
แม่น แม่นแม่น
จังซั่นกันแล้วกันครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับเอาโชคดีครับไปแล้วครับ
สวัสดีครับ ครับครับครับ
น้ำหลังไปแล้ว เอาไปใส่ละบักซ่าน <laughs> โอ้ครับอ้าวก็หมุนไปแล้วครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปสบายๆคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ